啊！这啊！
เฮ้ย บอลก็เล่นใหญ่เหมือนกันนะมึงอะ
เดี๋ยว
โอ้โห อภินิหารมากเลยค่ะ ต้นกล้วยขยับได้ด้วยอะ หูฉัน เริ่มรู้สึกแล้วค่ะ
ทีเนี้ย เอ็งเริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหม เฮีย เฮ้ยขโมย
เฮ้ยขโมย ไปไหน จะมาจับทำไมเนี่ย
ลืมค่าครูไหมอีหนู
ครูคืออะไรไม่เห็นแล้วว่าโจรมันวิ่งเอากระเป๋าไปแล้วอะ
จะรีบไปไหนล่ะพิธียังไม่เสร็จเลยถึงไม่เสร็จก็ต้องจ่าย
จะเอาเงินจากไหนมาจ่ายให้ฮะก็เห็นอยู่ว่าขโมยมันขโมยไปแล้วอะ
เห็นแล้วมันก็เห็นอยู่หรอก
ปล่อย
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โอ๊ยรีบไป
อะไรของเขาวะ
รำเปิดบารมีครู กำจัดสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านเรือน
เรือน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 
สนใจไหมจ๊ะ
เอาไว้ก่อนดีกว่าครับ สายผมเข้าอ่ะ
啊，这个这个，
กาแฟ
这个这个。这个时候还可以了。这个时候还给我还个的。
เป็นไงบ้างคะแม่หมอเจอกระเป๋าหนูไหมคะ
这个时候哎呀，
ไม่มี ไม่เห็นอะไรเลย มืดมิด ดำสนิท
เอ้า นี่มันคนเมื่อวานนี่ คุณเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอครับ
แม่หมอคะ มันพอจะมีวิธีไหมคะ
แม่หมอบอกว่าเป็นเพราะว่าเมื่อวานน่ะหนูไม่ได้จ่ายค่าครูน่ะมันก็เลยมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตของหนู
อ๋อถ้าเรื่องนั้น หนูเตรียมเงินมาไว้แล้วค่ะ แต่ว่าแม่หมอต้องช่วยหนูนะคะในนั้นน่ะมีแต่ของมีค่าทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ข้ารู้
รู้อะไรเหรอคะ
รู้ว่า หมายถึงที่ข้ารู้ก็คือ ว่าเองอะเดือดร้อน เดี๋ยวข้าจะรำเปิดให้เองอีกรอบแล้วกัน
คุณ เชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
นี่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะมานั่งอยู่ตรงนี้ทำไมคะ
คือ ผมมาจับโจรนะ
โจร
ข้ารำเสร็จละ ต่อไปเนี่ย เป็นข้าครู ข้าครู
อ่ะ นี่ค่ะ
สิ่งไม่ดี ได้ออกไปหมดละ หลังจากนี้หนูจะเจอแต่สิ่งดีๆขอให้เจอกระเป๋าที่ถูกขโมยไปนะ
สาธุ
นี่กระเป๋าของคุณหรือเปล่าครับ
คุณตำรวจคะคุณตำรวจเอากระเป๋าใบนี้มาจากไหนเหรอคะ
ก็เอามาจากสิ่งที่คุณนับถือบูชาครับ ไอ้สองคนนี้เนี่ยเขาเป็นพวก18มงกุฎคุณ
นี่คุณตำรวจพูดอะไรแบบนั้นน่ะ นี่ เจ้าแม่คำแก้ว ท่านเลือกข้าลงมาจากเบื้องบน คุณตำรวจก็มีเหมือนกันเหรอคะ
มีครับ มีอะไรอ่ะ เพ้อเจ้อเหรอคุณนี่แต่คุณยังไม่ชัดพอนะคุณครับออกมาได้แล้วครับ พอจำได้ไหมครับ
ใช้ของพวกนี้ก็พอ กระเป๋าแกไปเถอะ
เอ๊ะแต่ว่ากระเป๋ามันสวยมากเลยอะ
นี่ก็ตีมือแตกหรอก เอาแค่ของ ที่มีในกระเป๋าก็พอ กระเป๋าของมันอ่ะไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวมันก็รู้สิว่าใครเป็นคนขโมยอ่ะ นี่ขอบใจมากนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียกใช้ใหม่ ตอนนี้กลับไปได้ละ เห็นเยอะเลย
ใครเป็นคนสั่งให้คุณเนี่ยไปขโมยครับ
คนนี้ครับ
จ้า จับตัวไปสอนอ
ขออนุญาตพาไปสถานีก่อนนะครับ ไปครับ
ไปครับ
ไป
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 คุณคะ นี่คุณเป็นตำรวจเหรอคะ ฉันขอโทษนะคะ ที่ผลักคุณไปเมื่อวานอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คือ ส่วนเรื่องเงินทองเนี่ยถ้าคุณอยากได้ คุณไปเอาที่สน.ได้เลยนะ
ขอบคุณนะคะ
ส่วนอีกอย่างเนี่ย ถ้าคุณจะเชื่อเรื่องพวกนี้คุณต้องมีวิจารณญาณนะครับจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมันนะ แล้วก็
คุณคะ คุณพอจะมีเวลาว่างไปทานข้าวกับฉันไหมคะ พอดีว่าฉันได้ยินเสียงท้องคุณร้องตั้งแต่นั่งเมื่อกี้แล้วค่ะ ถ้าคุณว่างไปทานข้าวกันนะคะ ส่วนเรื่องของเนี่ยค่อยคุยกันตรงนั้นก็ได้ค่ะ
ไปครับ
แล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะ
ผมชื่อนนท์นะ แล้วคุณนะ
ชื่อจินค่ะ
ไปไหนครับ